ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าอยากทำ Game นี้มานานมาก ผมคนหนึงเลยที่เป็นแฟนของ Game นี้ intro เลยมา และนี่ก็เป็นซีรีส์ยาวๆที่เอาไว้ดูในช่วงวันหยุดที่จะลงเฉพาะวันเสาร์เท่านั้น และนี่คือตัวอย่างทั้งหมดของเดือนนี้ กดติดตามมาเลยคลิปมันมันกำลังจะไปเสิร์ฟจ้า โอ้โห รู้นะว่าเป็นผู้หญิงแต่ทำไมหน้าตาเป็นงี้อะแต่ก็มีเสียงใครไม่รู้คุยงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งน่ารำคาญจริง แม่งเอ้ยไม่ไหวแล้วเว้ยโอ้ยเมื่อกี้กูเห็นนางฟ้าเลย สิ่งที่เราได้ยินเมื่อตอนเริ่มต้นกับไอ้พวกนี้เนี่ยแหละครับ มันบอกว่าเรามีสิ่งที่มันต้องการเลยลักพาตัวมาอ๋อโดนลักพาตัวมานี่เอง สิ่งที่พวกนี้ต้องการก็คือข้อมูลของนักฆ่า ไอ้คนอย่างเราเช้าทำงานตกเย็นกินเหล้าจะไปรู้อะไรล่ะหนีก็หนีไม่ได้นอกจากจะทำตามสิ่งที่มันบอก นอนก็นอนวะ เฮ้ยไอ้เครื่องนี้มันก็ดีนี่มันนอนดูหนังได้ไหมไอ้ขีดขีดมันก็คือ ดี เอ็น เอ เรื่องราวตั้งแต่ต้นจนจบ ข้ามไปตอนจบเลยได้ไหมมันเป็น Game ที่ผมเล่นลำบากที่สุดเลยเพราะซับมันไม่มีก็ต้องไปลอกงานชาวบ้านคนอื่นเขาอะต้องไปดูว่าคนคนนั้นแปลออกมาว่าอะไรถือว่าเป็นการฝึกนักฆ่าไงเพราะว่านักฆ่าก็ต้องเสือก <coughs> ต้องสืบสาวน้อยจบงานนี้ไปโต๊ะจีนกับพี่ไหมตาลุงแกก็บอกว่าไอ้ขีดขีดมันคือความทรงจำแต่มันจะไปเจาะชีวิตดูบรรพบุรุษณช่วงเวลาที่อยากรู้ก็ไม่ได้เพราะเหมือน ดี เอ็น เอ ของเรามันต่อต้านทำให้ต้องขยับขยายไปทีละนิดก็เหมือนความสัมพันธ์นะครับยิ่งรีบก็ยิ่งเสียใจ
เจ็บแค่ไหนฉันก็จะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลิขสิทธิ์มาไม่คุ้มอ่าระบบสอนเล่นจ้าสวัสดีจ้าลุงยืนทำเฮ้ยกูฆ่ามันทำไมไอ้สามคนมันก็เถียงกันเรื่องมันจะไม่ฆ่าคนบริสุทธิ์แต่อีกคนก็บอกว่าเอาภารกิจเสร็จเป็นพอที่เรามาในครั้งนี้ก็ต้องมาสืบเรื่องของเทมพลาเจออะไรในวิหารโอ้ยเด็กนักเรียนดีน่ารักของพี่ก็ทักทายแบบสวีเดนหน่อยละกันเมื่อจะเจอสมบัติที่เราตามหาแล้วอ่าฮะมันเป็นข้าศึกมันต้องถูกฆ่าสหายก็ห้ามเราอย่าไปมีเรื่องกับพวกมันโอเคได้ได้ได้มา
โอ้ย มึงก็ไปบอก master ของมึงเลยว่า มึงเสียดินแดนศักดิ์สิทธิ์แล้ว
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้แสบตูดเว้ยสหายกูโดนเซฮายแน่เลยกูไปแล้วนะเดี๋ยวเจอกันเมื่อชาติต้องการพวกโอ้ยเป็นเช้าวันที่สดใสกินอะไรวะเนี่ยใครตดเนี่ยโอ้ยแสบตาเอ้ากูมาได้ไงเนี่ยเอ้าสหายว่าไงมีอะไรภารกิจสำเร็จไหมเอิมเออนี่คือภาพ Game สมัยสิบสองปีแล้วเนี่ยอยากรู้จริงๆว่าการผจญภัยข้างหน้ามันจะเป็นอย่างไรคล้ายๆปราสาทดิสนีย์อยู่เหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยเกือบล้ม
กลับมาคนแรกเลยเหรอข้ารู้ว่าแกต้องการชื่อเสียง
กูปาดมึงเลยนะปาดเสร็จกูเอาลิ้นมึงมาฟรีคิกด้วยอย่าเด้ออย่าเด้อข้ามาแล้วท่านอาจารย์
ภารกิจที่ให้ไปสำเร็จไหม
ข้าเจอพวกเทมพลาขวางทางอยู่
แล้วสมบัติล่ะ
ข้าเอามาไม่ได้
ข้าให้เจ้าไปทำภารกิจที่สำคัญ แต่เจ้ากลับมามือเปล่า สหายเจ้าอยู่ไหน
ตายแล้ว
ข้ายังไม่ตาย ถ้าเจ้าฟังก่อนหรือแบบนี้ก็คงไม่เกิด ข้ากลับมาพร้อมสมบัติของพวกมัน โอ้ ดีเลย
ชิบหายแล้วท่านอาจารย์เราถูกลอบโจมตีไอ้พวกหัวเกรียนมาไปเจอเมืองเราแล้ว
เฮ้ย ส่วนเจ้าเรายังคุยกันยังไม่จบ ไปป้องกันการบุกรุกซะ
รับทราบพระเอกมาแล้วมาเลยวิชาดาบเดียว
อินทริวเอ้ย
ชิบหายแล้วแขกมาอย่างเพียบเลยแต่ไม่เป็นไรครับสหายเราก็มีทีเด็ดอยู่ให้ทายผมอยู่ไหนเอ่ยไอ้พวกที่เราเจอมาเมื่อกี้มันก็มาหาเรื่องเราถึงที่ก็เราไปเอาสมบัติมันมาสมบัติใครก็อยากได้คืนทั้งนั้นแหละโอ้โหผู้กำกับสั่ง action ละ
โอ้โห เจ็บหลังโอ้ย
เอ้าเพื่อนขาหักจุดเด่นๆของทุกภาคกันหนีไม่พ้นกับการปีนฮ่าฮ่าถึงเวลาสนุกแล้วสิระวังความรักกำลังจะไปหา
ทำได้ดีมากที่ไล่มันไปได้รู้ไหมทำไมถึงเจ้าทำได้เพราะเจ้าฟังถ้าเจ้าฟังทั้งหมดเรื่องก็ไม่เกิดขึ้น
ข้าจำเป็น
เรามีกฎสามข้อที่เจ้าหลงลืมข้อแรก
ไม่ฆ่าผู้บริสุทธิ์
หุบปากรู้ว่ามีกฎข้อนี้แต่เหตุใดเจ้าถึงฆ่าชายแก่ข้อสองซ่อนตัวจากทุกสิ่งแต่เจ้ากลับทำให้ตัวเองเป็นจุดสนใจก่อนเรื่องจะบานปลายข้อสามอย่าดูถูกพวกเราแต่สิ่งที่เจ้าทำมันทำให้พวกเราอยู่ในอันตรายคนที่นี่ตายเพราะเจ้าข้าเสียใจด้วยแต่ข้าอยู่กับคนทรยศไม่ได้
ข้าไม่ใช่คนทรยศ กลับมากับปัจจุบันก็เห็นตาลุงกับนางฟ้าเถียงกันเฮ้ยพอดูใกล้ๆหน้าตากูคล้ายๆกับคนในอดีตเลยว่ะอุ้ยอุ้ยข้างห้องทำอะไรกันอ่ะขอยัดเหนียวหมูก่อนละกันลุงมึงมองกูทำไมเนี่ยอ่าถือว่ายังโชคดีที่อาจารย์ยังไม่ฆ่าเราทิ้งแต่ภารกิจใหม่ก็คือเราต้องไปสืบว่าใครเป็นคนทรยศบุคคลที่น่าสงสัยที่สุดก็น่าจะเป็นหนึ่งในพวกเราไปกันจ้าเฮ้ยขวางกูทำไมการตามเสือครั้งนี้ก็ทำให้เรารู้ว่าไม่ใช่คนเดียวที่คิดทรยศผมว่าเจอไอ้ตัวที่น่าสงสัยแล้วแถมมันมีจดหมายอะไรสักอย่างอู้ easy ครับเจอตัวการแล้วครับถึงเวลาเซตยอสู่ต่ออะไร แล้วมันก็ยอมรับว่ามันเป็นคนเปิดประตูให้พวกเทมพลาเข้าเมืองเมื่อรู้ตามนั้นเครื่องประหารหัวหมา
เออ
เรื่องทั้งหมดเป็นแค่เริ่มต้นยังมีอีกเก้ารายชื่อที่มันต้องตายก่อนจะไปทำภารกิจต่อก็มีให้ซ้อมลงดาบอะไรนิดหน่อยไปเลยลูกพ่อเจ้ากังมอนพลังตัดต่อนี่มันดีอย่างนี้นี่เองเฮ้ยทหารรังแกประชาชนวิชาดาบเดียว อี ไอ ทั้งเกมก็ใช้แม่งอยู่วิชาเดียวอ่ะอ่าตาลุงนี่ก็เป็นนักบวชและขอ spoil นิดนึงในเมืองแต่ละที่จะมีเหตุการณ์ทหารรังแกอะไรประมาณนี้เยอะมากคงต้องขอข้ามเพราะไม่รู้จะเล่ายังไงมันก็เดิมๆไปหมดไม่เนียนตรงไหนเอาปากกามาวงเลยแหม่และฉากนี้อย่างหล่อกูจะไม่มีฉากมาเล่าไปไป ไป ไปแค่นี้ก็เรียบร้อยผมก็ดันไปติดพันวิ่งเล่นกับภารกิจรองอยู่นานแต่ไม่เป็นปัญหาสำหรับเราอยู่แล้วคอนเทนต์มันจะมาหาเราเรื่อยๆเองจ้าและนี่แหละคนที่อาจารย์ให้เรามาหามันใช้ให้เราไปเปิดแผนที่และก็ไล่ซัดคนจุด mark ในแผนที่มันก็อยู่ตรงนี้แต่ทำไมไม่เห็นมีอะไรเลย Game bug เลยอย่างนี้ต้องรีเลยเดี๋ยวนะกูต้องมาคุยกับมึงใหม่แล้วเนี่ยมาเว้ยไม่เลือกงานไม่ยากจน
มันใช้กับยุคนี้ไม่ได้อะ
ทำไมอ่ะ
อาชีพไหนมันก็ยากจนทั้งหมดนั่นแหละ
ผม roleplay ในเกมเฉยๆอย่าร้อนตัวเจอตัวการแล้วพวกมันก็ได้สั่งทำอาวุธแต่ตะลุงเสื้อขาวก็ทำไม่ทันก็ทะเลาะกลางตลาดเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นดิเรื่องแค่นี้ต้องฆ่ากันเลยเหรอสบายใจเลยนะมึง ไอ้นี่เป็นพ่อค้าตลาดมืดแต่มันก็เป็นแค่เศษเสี้ยวของกระบวนการนั่นก็หมายความว่ามันไม่ใช่คนเดียวแน่นอนที่มันทำการต่อต้านเราหนีเว้ยใครจะอยู่ก็อยู่กลับมารายงานข่าวให้รู้แล้วก็โดนดูดกลับไปปัจจุบันเฮ้ยดูดไปดูดมาคนนอนก็ปวดหลังคนเล่นก็ปวดหัวนะเว้ยมันจะเป็นแบบนี้หลายครั้งเลยครับที่จะต้องให้คนปัจจุบันไปพักทำงานเกินเวลาโดนฟ้องติดคุกหัวโตนะเฮ้ยกลับมารายงานให้อาจารย์เห็นอ่าฮะรางวัลของคนช่างฝันโอ้มันจะมีเด็กนักเรียนไม่เข้าใจเกี่ยวกับการใช้ดาบถ้าผมไม่ได้ skill นี้ผมตายตั้งแต่แรกเลยเนี่ยปัญหายังไม่จบศัตรูในเมืองใหม่ก็รออยู่ไอ้ที่ขึ้นใน minimap ก็คือสิ่งที่เราต้องไป อย่าเสียเวลาเลย พลังตัดต่อช่วยพาไปตอนภารกิจที คราวนี้อันตรายกว่าเดิม เพราะเราต้องเข้าไปในเขตของมันเอาวะอันนี้ค่อนข้างเนียนกว่าตอนแรกเยอะ เอ้าใครวะนั่น เดาไม่ยากเลยโผล่มางี้ ที่นี่มันให้อารมณ์ประมาณโรงพยาบาลคนเถื่อน แค่คนไข้จะหนีก็หักขาทิ้งซะแล้ว ไม่เถื่อนไม่รู้จะพูดยังไงอะทรมานใจจริง โอ้แม่สาวน้อย เธอยืนอยู่ตรงนั้น เราต้องระมัดระวังด้วยความยำเกรงอันนี้มันอยู่นี่ เฮ้ย อะไรของมึงวะเนี่ย สวัสดีนะเราเอง มันก็บ่นใหญ่เลยว่าสิ่งที่มันทำคือสิ่งที่ถูก ถ้าถูกจริงแล้วมึงไปมีสิทธิ์อะไรไปหักขาคนอื่นเขาวะ ไปแล้วจ้า เจอกันใหม่กลับไปส่ง quest แต่ในใจเราก็เริ่มสงสัยว่าวิธีของมันมันคืออะไรทำทำไมทำเพื่ออะไรคำถามในใจอาจารย์ก็ตอบได้ โอเค อย่างนี้วางใจได้หน่อย ถ้าผมไม่ตัดนี้รับรองว่าเป็นชั่วโมงอะพอเรามาถึงมันก็สวนเรายับเลย ถ้าทุกคนจำได้ไอ้นี่มันคือสหายตอนเริ่มที่มันเกือบตายแล้วมันยกสมบัติมาให้อาจารย์อะมาถึงที่ก็เดาไม่ยากอีกแล้ว เราเข้ารังโจรมันเต็มๆเลย แต่ละคนคือต่างโดนจับมาเป็นทาสพร้อมขาย อ้าวมาเลยสารชั่ว มึงรอกูตรงนั้นเลยนะ กูกำลังไปหา นี่ไง มันก็ยอมสารภาพเรื่องทั้งหมด แต่มันก็ยังบอกว่าสิ่งที่มันทำคือสิ่งที่ถูก ตอนผมเล่นก็เริ่มงงแล้วว่าพวกมันใช้สมองส่วนไหนคิด จับคนมาฆ่าท่าเนี่ยนะเป็นสิ่งที่ดีเหรองงจริง มาสหายกูฆ่ามันละเฮ้ยเดี๋ยวดูดกลับมาแกนอนครับนอน เฮ้ยไอคนเขียนบทตัวใน Game นอนไม่ใช่กู กูนี่ก็ยอดฝีมือจริงๆ ยังไม่ถึงเวลาพักก็ต้องไปส่งงานกันต่อ เหมือนจะมีพวกแอบรวมพลกันอยู่แต่ก็หน้าที่เราครับตามเสิร์ฟเป็นเรื่องธรรมดา ครั้งนี้เราได้รายชื่อ สาม คนขอไปแบบเร็วๆเลย ประเดิมคนแรกเป็นแม่ทัพแต่เหมือนเราฆ่าคนดีไป เพราะมันบอกว่าจะยกเมืองให้ประชาชน พูดงี้ทำให้กูนึกถึงคนคนนึงเลยว่ะแม่งไม่จริงหรอมั้งคนสองก็เป็นอะไรที่ตาตึงใจผมมากเราก็ได้แอบเข้าไปในงานเลี้ยงแต่มันคือการสังหารหมู่ครับว่าในงานเลี้ยงก็คือยาพิษครับในงานก็ตายเกือบหมดอ่ะมึงมานี่เลย ตัวมึงอ้วนทำไมวิ่งเร็วจังวะไอ้นี่ก็ทำเพราะผลประโยชน์ตัวเองอย่างเดียวไล่เก็บเงินชาวบ้านแถมยังฆ่าชาวบ้านอีกงานเสร็จส่งงานตามเดิมที่ใหม่ๆก็รอเราอยู่ ครั้งนี้ก็เป็นพวกทำตัวเหนือกฎหมาย และมันก็มีแนวโน้มที่จะสาวเรื่องมาถึงพวกเราด้วยนั่นไง เจ้าตัวมาละ ก็มีชาวบ้านบอกว่ามันไม่ใช่คุณธรรมที่แท้จริง เลยต่อต้านแน่นอนครับว่าคนต่อต้านก็คือตายลูกเดียวอะถึงเวลาต้องไปฆ่ามันแล้วเฮ้ยเดี๋ยวพวกมึงอะไรเนี่ยสละเรือความแตกเว้ยมากันให้หมดเลยสารชั่วตั้งแต่ไล่คนมาเรื่อยๆผมว่าไอ้นี่น่าตายที่สุดละทุกการฆ่าของมันคือการสนุกอย่างเดียวเลยครับกูให้เลยหนึ่งถุย ไอ้ลูกกลมๆที่อาจารย์ถือมันจะมามีบทบาทในช่วงหลังท้าย Game เลย รับยศก็ไปลุยกันต่อ ภารกิจครั้งนี้เหมือนจะยากกว่าครั้งก่อนๆเยอะ เพราะมันเหมือนจะมีสหายข้างกายเยอะ แต่ก็ไม่ขนามือพีกสักนิด โอ้แย่แล้วเป้าหมายเราคนไหนกันเนี่ย โอเคเลย กูรู้แล้วตัวไหนตัวจริง พวกมันก็กระจายไปตามเมืองเพื่อหาจดหมายเพื่อทำลายทิ้ง มาเลยไอ้หนู เอ้าไม่ใช่ตัวจริง ชิบหายแล้วฮะจออ่านี่ไงตัวจริง ให้กูวิ่งหาตั้งรอบเมืองเลยนะ ชุดมึงจะเหมือนกันทำไมเนี่ย ยังโชคดีที่ยังมีตำราเหลืออยู่ ถ้ามันทำลายทิ้งทั้งหมดจะกลายเป็นเมืองปริศนาทันทีเลย เราจะไม่รู้เลยว่าไหนเรื่องแต่งหรือเรื่องจริง มันน่ากลัวมากเลยค่ะ มันตายแล้วเด้อกลับมาครั้งนี้ก็ทำให้เรารู้ว่าหนทางของพวกเทมพลามันคืออะไร เหลือรายชื่อสุดท้ายแล้วก็ลุยเลยละกัน พอเรารู้ตำแหน่งที่ตั้งก็อย่ารอช้าเลยครับ โอ้โหพี่ครับผมแค่ผ่านทางมาไม่ต้องเยอะขนาดนี้ก็ได้ ทะเลาะกันฆ่ากันพื้นฐานของคนชั่วเลยเนาะ สาเหตุที่ลุงแกโดนฆ่าก็เพราะว่าโดนหาว่าเป็นพวกนักฆ่า ไม่แหกตาดูเหรอว่าชุดแม่งเหมือนกูตรงไหนเนี่ย สิ่งที่ผมไม่คาดคิดมาก่อน อ้าวเฮ้ยกูว่ายน้ำไม่เป็นเหรอเนี่ย ชิบหายแล้วว่าหมายรู้ตัว ห ฮ่าไม่ทันพี่หรอกไอ้หนู หลับให้สบายนะ ไอ้ชั่ว เฮ้โยเป้าหมายเดทแล้วเด้อกลับมารายงานให้อาจารย์รู้ว่าคุยตามภาษาลูกรัก ถึงรายชื่อทั้งหมดจะตายหมดแล้วแต่ตัวการใหญ่ๆมันก็ยังทำตามแผนของมันอยู่ ไม่ว่าวิธีไหนการจรเจก็ไม่มีผลเลยครับส่งงานต่อจ้า มาปรึกษาปัญหารักกับสหาย ตอนนี้ตัวเรากลับสงสัยทุกสิ่งที่เกิดขึ้น การเสือกนี่แหละคือการทำให้ทุกอย่างกระจ่าง โอ้โห เหมือนจะเจอศึกหนักแล้วแต่ละตัวมันดูแน่นจังเลยวะเฮ้ยเหมือนโดนสบตาเลย ชิบหายแล้วมันรู้ว่าเรามาสลาเรือ พี่ก็พร้อมเสมออะมา ใส่นัวโคตรเฮ้ยไอ้นี่ก็เออซะจริง เฮ้ยโดนเวทมนต์เลิกเป็นทหารแล้วเป็นเมียพี่ดีกว่านะ คือก่อนหน้านี้มีสองฝ่ายแล้วเราก็ฆ่าคนของสองฝ่ายนี้ ก็ไอ้เก้ารายชื่อคนน่ะแต่ครั้งนี้มันเอาตัวปลอมมาหลอก มันทำให้กลุ่มมุสลิมกับคริสเตียนจับมือกันเพื่อร่วมต่อต้านเรา ความชิบหายอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเราแล้วครับโอ้ยไม่ได้เที่ยวนอกเมืองตั้งนาน ถ้าสังเกตดีๆไม่มีฟุตแวะเก็บของอะไรเลยใช่ไหมต้องบอกก่อนเลยเป็น Game เดียวที่ไม่มีไอเทมอะไรน่าเก็บเลยครับไปแล้วจ้ากันกล้วย โอ้ยมาเยอะตลอดก็ไม่ไหวนะหมาไอสารชั่วมัดรวมกันมาเลย แต่ใจะเย็นก่อนครับการจราเจก็เป็นหนทางที่ไม่ต้องเลือดตกยางออกอ๋อน่าจะต้องมีหน่อยแล้วมั้งโอ้โหไม่ได้เจอกันนานหน้าตากวนตีนขึ้นนั่นน่ะไม่รู้เจรจาอีท่าไหนก็กลายเป็นคู่ซ้อมมันเฉยกว่ามันจะตายก็เกือบง่วงแต่อย่าเพิ่งง่วงครับเพิ่งได้ข้อมูลมาใหม่รายชื่อทั้งเก้าคนที่รู้สมบัติที่จริงมันไม่ใช่เก้าแต่เป็นสิบและอีกหนึ่งคนสุดท้ายที่มันบอกเรามาก็เป็นคนที่อยู่กับเราทั้ง Game ด้วยคำพูดของศัตรูฟังไว้ก่อนแต่อย่าเพิ่งเชื่อครับแต่พอมันบอกว่าทั้งชื่อทั้งสมบัติหรือไม่จำนวนคนทำไมมันถึงรู้หมดผมก็ตรัสรู้ทันทีเลยว่าแย่และกูอยู่ท่ามกลางคนชั่วช่วยด้วยทำไมพระเจ้าส่งกูมาเกิดที่นี่ไม่ได้กลับมาที่นี่นานคนที่นี่ก็แปลกๆไปพูดแต่เรื่องอาจารย์โชว์ของบ้าจริงอาจารย์เปิดให้ดูเลยเหรอสหายข้าคิดถึงข้าไหมอะไรของพวกมึงวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนตังค์ที่ยืมไปกูก็คืนหมดแล้วนะสหายพวกมึงยังปกติใช่ไหมสหายเราก็ได้ไปแอบอ่านจดหมายก็ทำให้รู้เลยว่าอาจารย์หักหลังในอุดมการณ์ตัวเองและสิ่งสำคัญมึงหลอกใช้กูมาตลอดหลบหน่อยนะครับผมจะไปกระทืบคนที่อยู่ข้างในครับเห็นที่กว้างแล้วใจมันสั่นอุ้ยจับกูทำไมเนี่ยอาจารย์มึงลงมานี่เลยนะว้ายพวกมึงอยากตายอีกรอบหรือไงเนี่ยจับกูทำไมอีกเนี่ยอ่าคราวนี้มึงจะสู้เองใช่ไหมอะไรวะเนี่ยนายนายคือนารูโตะเหรออาจารย์กูขอใส่หน้ามึงหน่อยเออคำว่าอำนาจตัวเดียวเลยครับที่ทำให้เกิดเรื่องมองดูผ่านๆก็นึกว่าโปเกบอลนั่นเนี่ยประเทศไทยอยู่ไหนช่วยกันหาเร็วโดนดูดกลับมากับปัจจุบันก็แย่แล้วครับพองานเสร็จมันก็จะฆ่าเราทิ้งเลยแต่นางฟ้าก็ช่วยพูดให้ก็เลยทำให้เรารอดเฮ้ยคืออะไรอ่ะไม่ใช่ปกติและอะไรวะเนี่ยและนี่ก็คือ 24 ชั่วโมงใน Assassin's Creed สารภาพเลย Game นี้ยากมากในการหาข้อมูลการแปลการเขียนบท Game มันก็สิบกว่าปีแล้วไม่แปลกเลยที่จะไม่มีอะไรโดดเด่นและตัวละครที่เราได้รับบทก็คือเดดมอนกับนักฆ่าที่ชื่อว่าอัลเทเอียมันมีที่ไหนวะเนี่ยแนะนำตัวละครตอนจบคลิปเนี่ยเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในการผจญภัยครั้งหน้าบาย